สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Gmail นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อ Gmail ในโทรศัพท์กันค่ะ วิธีการก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก อ่าเราไปดูกันเลยค่ะ มาที่แอป Gmail นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาที่หน้า Gmail เราใช่ไหมคะ เราจะเห็นรูปโปรไฟล์เราที่มุมขวาด้านบนตรงนี้ ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ มาสู่หน้านี้ อันนี้คือจะเป็นเมลทั้งหมดของเรานะคะ แล้วก็เมลที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ คือเราเลือกเมลตัวนี้มาเพื่อเปลี่ยนชื่อ ต่อมาก็ให้เรามาเลือกที่จัดการบัญชี Google นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้เราจะเห็นแถบต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโปรไฟล์ของเราทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวันเดือนปีเกิดเพศ ส่วนชื่อจะอยู่ตรงนี้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อ Gmail กันก็คลิกตรงนี้ค่ะ อ่ามาถึงหน้านี้ก็จะเป็นชื่อใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงชื่อของคุณจะมีผลกับบัญชี Google ของคุณทุกบัญชี ตรงนี้จะเป็นชื่อแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนามสกุลของเรานะคะ เราก็สามารถมาคลิกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะ อ่า เมื่อเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้มาคลิกที่บันทึกนะคะ การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลาสักครู่จึงจะแสดงให้เห็นทุกที่ กดบันทึกแล้วก็ให้เรากดแบ็กออกมานะคะ อาจจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เราแล้ว แล้วก็ให้เรามาที่หน้าแรกก่อนนะคะ กด refresh รอบนึงนะคะ ตรงนี้เพื่อให้ชื่อเขาเปลี่ยน อ่า แล้วก็กดปิดออกไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลเขาจะยังไม่เปลี่ยน ต้องรอสักพักนึงนะคะ เขาถึงจะเปลี่ยนให้ แต่ในระบบที่เพื่อนๆเขาซิงก์กับ Gmail ของเราค่ะ เขาก็จะเห็นเราเป็นชื่อใหม่แล้ว หรือว่าเราลองจะเข้าไปเข้าไปดูแอป YouTube ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ Gmail ตัวนั้นนะคะ สมัคร YouTube ไว้ อ่า เดี๋ยวเปิดเข้าไป แล้วก็ลองมาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเขาตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเห็นใช่ไหมคะ ชื่อเขาเปลี่ยนไปแล้วตรงเนี้ย ตรงผลิตภัณฑ์อื่นๆ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยน อย่างเช่น พอ Google Google Chrome ที่เราใช้ Gmail ตัวเนี้ย ชื่อตัวเนี้ยค่ะ ไปสมัครไปล็อกอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าพวก App Store YouTube อะไรต่างๆ เขาจะเริ่มเปลี่ยนชื่อมาให้เรา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อ Gmail ในโทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ